มันมีครั้งหนึ่งอ่ะที่ฟอร์ดหลุดหำกากเลยอ่ะ พี่เฮลี่แกล้งแกแรงมากอ่ะ
ทำไม
โอ้ยหานี่
ทำไม ไปหานี่ปวดขี้อีกแล้ว
ตลกมาก หลุดเลยอ่ะ
ก็มันแวะปั๊มบ่อยอ่ะ
เว้ยหรอก
ก็มันแวะปั๊มบ่อย
ลำบากแบบคนเราจะให้อั้นก็ไม่ได้ปะ
แมว
เอาแล้ว ชมแฟนน่ารักเชียว แน่นอนสิครับ ถ้าเขาชมเราเราก็ชมเขา แต่วันไหนที่พี่วันไหนที่ฟอร์ดทำให้พี่แพรรี่วีนได้อะคือวันนั้นประสบความสำเร็จนะ แล้วพอแกวีนอ่ะ ฟอร์ดจะทำให้แกยิ่งวีนอ่ะ ชอบไหมล่ะเวลาฟอร์ดแกล้งพี่แพรรี่แบบนี้ชอบไหมล่ะ
อย่าโป้ยโป้ย
ถามแม่อารมณ์ให้หน่อยอยากกินอะไรเดี๋ยวฟอร์ดซื้อไปฝาก
แม่เขา แม่อยากกินอะไรหรอ
พี่แพรรี่อยากกินไอ้นั่นไหมฟอร์ดอยากให้พี่แพรรี่ลองกินอ่ะ
อะไร
มันเป็นหมากพลูอ่ะเคยกินปะ อร่อยนะ
หมัก หมักคืออะไร
ฟอร์ดเห็นยายชอบกินอ่ะ
อืม
พี่แพรรี่อยากลองว่ะ
หมากกูอะไรครับต้องตื่นก่อนนะ แพงไหมอ่ะสเต็กที่นั่น
อะไรนะครับ
สเต็กแพงไหมที่นั่น สเต็กแพงไหม
119 บาท
ฮะ
119 บาท
อืม
มันแต่ว่ามันได้2 ชิ้นใหญ่เลยนะ ไม่แพงหรอก เธอไปกินข้าวข้างนอกอ่ะจานหนึ่งแพงกว่านี้อีก ไม่อยากจะพูดเลย
ใช่
เธอนั่นแหละ
กินที่ไหน
แม้แค่ออกไปเซเว่นรอบหนึ่งก็หมดเยอะกว่าค่าข้าวเราแล้ว
ฮะ
แค่เธอออกไป เซเว่นรอบหนึ่งก็หมดเยอะกว่าค่าข้าวเราแล้ว
ใช่เหรอ แมนยูตี
แมน ถ้าเธอมันเป็นแบบ ไฮโซอ่ะ ดูน้ำให้เธอกินสิแพงกว่าข้าวที่เรากินอีก วาสนา
วาสนาคือใดพอบุญบ่พอคือใด
อุ้ย ทำอะไรอ่ะ
อะไร
คิดถึงไหมเอาถามจริงๆอ่ะเอาดีๆแบบ
คิดถึงคิดถึงอยู่
ไม่อย่าโกหกอย่าแบบ อย่าแสดงอ่ะเอาดีๆเนี่ยเห็นไหมล่ะ
คิดถึงอยู่
ไม่จริงใจเลย
คิดถึงอยู่
ไม่จริงใจเลยวุ อยากให้ MK กันทุกวันเลยอะไรวะ
พี่ <laughs>
PK เปล่า
อีฟอร์ดอย่าทะลึ่งเดี๋ยวโดน
เนี่ยเขาพิมพ์มาจริงเนี่ยทุกคนดูเลยแคปเลย ทำไมอย่างเงี้ย มันแปลว่าอะไรอ่ะกินไปกินซุกี้เหรอ
PK
PK ทุกคน PK เออ PK ตลกว่ะ
เรามาดูเขารักกัน
อย่าพูดอย่างนี้สิมันจะไอ้นั่นมีคนบอก
ทุกคนขอของขวัญ40เหรียญเร็ว
โอ้ยเมื่อกี้ฟอร์ดชนะเอง
ทุกคนขอของขวัญอะไรก็ได้40เหรียญน่ะอันนึง ทุกคนจ๋ามันต้องได้40เหรียญน่ะ
เฮ้ยวันนี้คนดูเยอะมากเลย
40เหรียญน่ะทุกคนขออันนึงสิ40เหรียญจ้ะ40เหรียญ
ทุกคนผมขอ20
ขอบคุณค่ะ
เหรียญ
อะไร
ขอ20 เหรียญ
ทำไมอ่ะ
เปล่าไงฟอร์ดก็พูดตามพี่แพรรี่นั่นแหละ เหมือนตอนเราจีบกันใหม่ๆเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ คะแนนคูณ3นะคะใครใจดี
ทุกคนคะแนนของคูณ10ครับใครจะดี
ทุกคนคะคะแนนคูณ3เอาให้มิดหลอดไปเลย ให้ผู้ชายรู้บ้างว่ามันจะสู้ผู้หญิงไม่ได้หรอก
เอาให้มันมิดดอดไปเลยเหรอน่ากลัวนะเนี่ย
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่สักชิ้นหนึ่งสิ ไม่เคยได้ของขวัญชิ้นใหญ่มานานมากแล้ว
ใช่ อยากได้ปะล่ะชิ้นใหญ่เลยเอาไหม
<laughs> ทุกคนคะแนนคูณ3อ่ะโอ้โหดูดิเหลือ20วิ20วิ
โหคนเข้าเยอะ
ไม่มีใครส่งให้เลยอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ใส่
อุ้ยทุกคนทำไมส่งให้แต่พี่แพรรี่ล่ะ
ถ้าฉันเป็นผู้หญิงอ่ะเธอก็ต้องยอมผู้หญิงหน่อยนึง
น้อยใจแล้ว ยอมก็ได้ถ้าเป็นเธออะเรายอม เคยอม
<laughs> เออป่ะ
ไหนล่ะทำไมของฟอร์ดมันน้อยจังเลยล่ะเนี่ย
ขอบคุณ <laughs> อาบน้ำเนี่ยมานั่งกินอะไรเนี่ย
อร่อย เหมือนได้กินข้าวกับแฟนแบบด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยมันคือนั้นอ่ะ
ตื่นก่อนเถอะปะกร
แหมตื่นก่อนตื่นก่อนไอตอนที่โทรมาหาเราแต่ก่อนไม่เห็นจะแบบตื่นก่อนอย่างนี้เลย
ตื่นก่อนหลับลึกหลับไหล พูดไปเรื่อย
อืม แล้วพอจะเพิ่มได้แค่75พอไปอยู่บ้านพี่แพรรี่พอจะกินข้าว3 มื้อนะ
มาเลยแต่ว่าตอนเย็นเขาไม่ได้กินนะปกติ
ได้แล้วพอออกไปกินเองนะครับ
กินไก่ตั้ง ของกินเยอะตลาด
อะไรนะ
ของกินเยอะแยะ
ได้ จริงๆเราไม่อยากกินอะไรแบบของกินอะไรอย่างนั้นเลย คือประสงค์แรกคือ อยากไปกินข้าวฝีมือแม่อารมณ์ ไม่ได้กินนานแล้ว
มาเลยจ้า ขายข้าวแล้วยังล่ะ
ขายข้าวหลังจากที่ไปวันเกิดเธอเสร็จ
เหรอ
พี่ไปอยู่วันเกิดเธอเสร็จเดี๋ยวเราจะกลับมา เพราะว่ารับปริญญาเพื่อนพอดีวันที่5
โอเค
แล้วขึ้นไปอยู่ประมาณเกือบ3 อาทิตย์อ่ะ
ได้
โอเคเราจะ ไปดูบ้านเราด้วยจะขนของไปไว้เลยส่วนหนึ่ง จะขนของไปไว้เลยส่วนหนึ่งได้ไหมเนี่ยอ่ะ
จะมาช่วยเขาฉาบปูนเหรอ
ถ้าอนุญาตก็จะขนไป จะขนไป แต่แบบเป็นอิฐก็สวยดีนะ
เดี๋ยวล้างมือก่อนพอแล้วอิ่มแล้วมันสกปรก เป็นเปื้อน
กินหมดเลยจัง
กินอย่างเดียว
โอ้ยอึดอัด วันนี้รู้สึกเหมือนจะกินไม่หมดเลย โอ้ยได้อยู่ยังไม่ถึง2 ทุ่ม
กินน้ำเยอะหรือเปล่าวันนี้ กินน้ำเยอะ
ทุกคนส่งของขวัญอุ้ยทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยอย่าทุกคนมาใครที่อยู่ฝั่งนั้นย้ายมาฝั่งนี้ <laughs> ย้ายมาฝั่งนี้เลยย้ายมาฝั่งนี้เลยครับ พี่ๆเร็วพี่ๆเร็ว ขอครั้งนี้อ่ะครั้งนี้ขอชนะได้ไหมล่ะ แม่ฝั่งนั้นอ่ะมาส่งให้ฝั่งนี้บ้างก็ได้ เออ ใช่ไหมล่ะแบ่งกันเออถ้ารักกันทั้งสองคนก็แบ่งกันให้แบบคนนี้ชนะบ้างคนนั้นชนะบ้างก็ได้เออเห็นไหมล่ะเนี่ย พี่ W น่ารักมากเลยครับพี่ละออเนี่ยเห็นไหมล่ะอุ้ย ขอบคุณครับพี่ไข่มุก โอ้โห เนี่ยพี่ออมน่ารักมากเนี่ยเห็นไหมล่ะ ดูดิพี่นัทเนี่ยพี่ยาดูเนี่ยน่ารักมากเลย ไม่ใช่คนน่ารักน่ารักเลยอุ้ยเอาอีกทุกคนเอาอีกส่งมาอีก เอาอีกครับพี่ละออครับ พี่ยาตู้ส่งมาอีกครับพี่ ไม่พอครับพี่อรุณครับส่งมาอีกครับพี่ เอาให้แบบรู้ไปเลยว่าจริงๆแบบ เขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว ดีเอาอีกพี่เอาอีก เอาอีก โอ้เอาอีกเอาอีก เอาอีกพี่ยังได้อีกพี่ 1,500 ไปเลย
แรงมาก
อืม
100 เหรียญแล้ว
อืม โห
เหรียญ12 เหรียญแล้วเมื่อกี้ติดลบ
เยอะ เอาอีกพี่1,100เลยครับแต้มคูณ3นะครับตอนนี้พี่ คูณ3มันส่งมันไม่เสียแรงพี่เราได้เพิ่มไป3อ่ะ จาก900เราคูณไป3รอบ9 1 9 9 2 8 9 3 21อ่ะ 2,000 กว่าพี่ คุ้มคุ้มส่งตอนนี้เลยพี่คูณ3แต้มคูณ3ครับแต้มคูณ3พี่ พี่วารีไม่อยู่เอาใหญ่เลย
มาแล้วจ้า อะไรนะ
คูณ3ครับทุกคนคูณ3คูณ3คูณ 3
โอ้โห แรงมากเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไมคนส่งให้เยอะจังอ่ะ
เขาบอกว่าให้คนที่อยู่ฝั่งนั้นมาส่งให้ฝั่งนี้บ้างครับเขาบอกเงี้ย
อ่าเหรอ
อืม
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะขอของขวัญชิ้นหนึ่ง
ทุกคนครับคูณ3จริงๆเนี่ย เดี๋ยวทุกคนอีก50 วิเดี๋ยวมันจะคูณ3แป๊บนึง อีก50 วิ14 วิครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคะแนนคูณ3ค่ะส่งมาเลยเร็ว คะแนนคูณ3ค่ะ
มีคนบอกว่าแหมทำเหมือนบ้าโยเนาะ อร่อยมากเลย
นี่พวกหล่อนเห็นผู้ชายดีกว่าฉันนะไม่ต้องมาอยู่ช่องฉันกันเลย ออกให้หมด
แต่เราเห็นเธอดีกว่าใครเลยนะ
ไม่จริงใจ
เอาทำไมอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โห ใครส่งให้อ่ะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
พี่ตอนนี้แหละครับส่งเลยครับตอนนี้
อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
คูณ3 นะครับ1นาทีสุดท้ายแล้ว
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะมิตรรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่าน
1นาทีสุดท้ายแล้วครับ1นาทีสุดท้าย ขอหน่อยครับขอหน่อยเร็ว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  มีคนบอกว่าน้องฟอร์ดรอค่ะอุ้ยแพ้แล้วอ่ะ น้อยใจว่ะ
ไม่ต้องมาชมผัวฉัน
ใครอ่ะฝั่งนั้นอ่ะทำไมเขาใจใหญ่จังเลยอ่ะเขาส่งให้แบบ แซงแล้วอ่ะ แพ้อีกแล้วโอ้ เบื่อเบื่อเบื่อ
แม่แดงส่งให้จ้ะ
อะไรนะ
แม่แดงส่งให้
ไม่แดงเหรอโอเค ได้รู้กัน
<laughs> ทำไม ทำไมอย่ามาใช้อำนาจมืดนะ
ได้ไม่แดงโอเค อยู่นครปฐมใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอกัน
เออ
บ้านเลขที่อ่ะรู้หมดแล้วอ่ะ
<laughs> ทำไม เออทำไมจะไปทำอะไรเขา
เอาขวดไปขายครับ
<laughs>
อร่อยมากจะหมดแล้ว
กินเยอะๆจะได้โตเร็ว
ได้ครับ แต่ถ้าเรากินอย่างอื่นจะโตเร็วกว่านี้ พวกน้ำหวานอะไรเงี้ยมันจะกินแล้วแบบ โตเร็ว แบ่งๆกันชื่นชมค่ะ
ๆเออ ไม่เป็นไรราคาส่งมาช่องไหนก็คือกัน นั่นก็เหมือนกัน
อืม
ส่งให้เธอก็เหมือนส่งให้ฉันส่งให้ฉันก็เหมือนส่งให้เธออยู่ดี
ใช่ครับเพราะว่า อนาคตอ่ะเดี๋ยวเราก็ใช้เงินในกระเป๋าตังค์เดียวกันอยู่แล้ว ใช่ไหมหรอ ในอนาคตเราก็ใช้เงินกระเป๋าตังค์เดียวกันอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
อืม นี่แหละที่เขาแบบเรียกว่าแบบ พอแฟนทำงานมาปุ๊บเมียก็เป็นคนเก็บอะไรเงี้ย feel นั้น
เอองั้นฉันก็เก็บหมดแหละเงินหล่อนเงินหล่อนก็มาฝากฉันให้หมดจ้า
มันจะเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะ น่ารักที่สุดแน่นอนอยู่แล้วครับ แบบเนี้ยหายาก โอ้ คุณแพรรี่น่ารักมากค่ะไม่ต้องมาชมแฟนฉัน
เรามาชมแฟนฉัน คนเยอะไหม
ตอนนี้ที่ร้านเงียบมากพี่แพรรี่ เหมือนเขาแบบฟังเราคุยกัน
ยังไม่รู้ตัวอีก
ทำไมกินน้อยจังอ่ะ
พอแล้วแน่นท้องอ่ะมันกินเยอะไม่ได้
พอติดปีกยางรั้วบ้านสูงมาก
หืม
รั้วบ้านสูงมาก ไม่เป็นไรครับถ้าเรียกแก๊ปเป็นอ่ะ เดี๋ยวปีนออกมา
ไม่ใช่ตรงนั้นมันเป็นสวนยางหลังบ้านน่ะ
อ๋อ
มันอยู่ถ้าอยู่ในมุมตรงที่เราอยู่ตรงบ่ออะมันเป็นกำแพงหลังบ่อใช่ไหมถ้าอยู่ตรงบ่อมันไม่ได้สูงเลยนะ ที่ข้างล่างมันต่ำเฉย
อ๋อ มีเมียดีเหมือนชีวิตรุ่งโรจน์นะประกรณ์ ก็ถูกครับพูด อีกก็ถูกอีก ใช่ไหม
ๆปกรณ์หล่อขึ้นนะมีคนบอก
ก็ผมยาวแล้วไงครับ อันนี้เขาพูดจริงๆนะ ถ้าผมไม่หล่อพี่แพรรี่จะมาจีบผมไหมหรอ
เออ หล่อแล้วเขาก็มีคนแอลคนอะไรเยอะ
แต่ก่อนอ่ะใช่แต่ตอนนี้อ่ะไม่ใช่แล้ว
เราไปรู้ได้ไงเนาะทุกคนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะแอบคุยกับใครในไอ
เรา ขอไม่เคยให้พี่ไม่เช็คโทรศัพท์เลยนะ
จีในอะไร เออ
จริง
ก็อาจจะแอบคุยกันแอบแอลกันอะไรอย่างนี้ใครจะไปรู้เนาะ ทุกคนใช่ไหม
ๆฟอร์ดจะทำอย่างนั้นทำไมล่ะสิ่งที่ฟอร์ดจะโดนต่อมาคืออะไรอ่ะมันดีไหมล่ะตอนนี้ฟอร์ดก็มีสิ่งที่ดีอยู่ในชีวิตแล้วอ่ะฟอร์ดจะยอมเสียไปเหรอ
ก็อาจจะมี close friend ก็อาจจะมีแชทลับก็ได้ใครจะไปรู้
เพื่อนฟอร์ดไม่เคยลงอะไรแบบนั้นหรอกฟอร์ดลงแต่แบบอะไรกับเพื่อนแค่นั้นแหละ
นะทุกคนนะ
เอาพี่แพรรี่มีด้วยเหรอ
อาจจะมี close friend อาจจะมี
พี่แพรรี่มี close friend ด้วยเหรอ
ไม่มี ไม่เคยมีจ้ะ ไม่เคย
คุณก็มาเช็คสิคุณวันหลังคุณก็เช็คโทรศัพท์สิก็ไม่เคยว่าเลยนะเรื่องเช็คโทรศัพท์
เนาะทุกคนนะ แอบคงแอบคุยใครจะไปรู้เรื่องรู้ราว
แล้วที่ฟอร์ดไปเช็คโทรศัพท์พี่แพรรี่ล่ะ ฟอร์ดยังไม่เห็นพูดอะไรเลย ว่าฟอร์ดเจออะไรมาบ้าง
เจออะไรเจอรูปผู้ชาย
<laughs>
<laughs> รูปผู้ชายจากในอินเทอร์เน็ตนะ
พูดได้ไหมล่ะ
หล่อน จะมาหึงเหรอรูปผู้ชายในอินเทอร์เน็ต
ถ้าเป็นฟอร์ดนะฟอร์ดว่าฟอร์ดโดนแล้ว กลับกันไหมล่ะ
รูปผู้ชายพี่บุ๋มรูปผู้ชายในอินเทอร์เน็ต
ฟอร์ดเห็นอ่ะวันนั้นฟอร์ดเปิดไปอ่ะฟอร์ดก็เจออุ้ยใครวะ
ก็หุ่นดีก็เอามาเป็นแบบเป็นแบบอะไรนายแบบในกำลังเป็นกำลังใจให้เราได้ลดหุ่น
หุ่นดีพี่แพรรี่แบบแล้วทีนี้ฟอร์ดก็เธอบอกพี่แพรรี่ก็เลยบอกว่าให้เขาลบไหมล่ะ มันมีพิรุธ
ไม่มีพิรุธค่ะหล่อนนะเล่นโทรศัพท์ฉันมากกว่าฉันเล่นโทรศัพท์หล่อนอีกฉันไม่เคยจับโทรศัพท์หล่อนมีแต่หล่อนเล่นโทรศัพท์ฉัน
ไม่ฟอร์ดจะ AirDrop รูปเฉยๆฟอร์ดไปเปิดไปเจอไง
ทุกคน
พี่ฟอร์ดจะไปฉันจะไม่ให้เธอเล่นโทรศัพท์ฉันแล้ว
ไปแอบดูส่องรูปไงในอัลบั้ม
ไม่ให้ทุกคนฟอร์ดจะเปิดรูปส่ง AirDrop รูปคู่ที่ถ่ายด้วยกันนะฟอร์ดก็เปิดไปเจอก็เลยถามว่าอุ้ยอันนี้ใครอ่ะ
แล้วใครล่ะ
ก็รูปผู้ชายไง ถอดเสื้อ
มันเป็นรูปจากอินเทอร์เน็ตทุกคนใครก็ไม่รู้ อ้าว แล้วแต่เถอะแล้วแต่หล่อนเถอะ
เธอจะให้เขาลบไหมล่ะ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
ใช่ไหมทุกคนถ้าเป็นเราอ่ะโดนด่าไปแล้วโพสต์ status หนึ่งไปแล้ว
โดน status แน่สอง status โดนสอง status
ใช่ไหมอ่ะ
ทำไม
ถ้าเป็นฟอร์ดก็โดนนะ
โดน
ถ้าคนไม่รักตัวเองแล้วใครจะรัก
ก็จะหนีโดน
ตลกมาก มารอบสุดท้ายมาหมดพอดี โอ้ยมีคนชมเลยเมียถูกต้องตลอดค่ะฟอร์ดอย่าเถียงเอ้า เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเถียงเขาละ อะไรยอมได้เรายอม จริงครับเพราะคิดว่าคำพูดของผู้ใหญ่อ่ะ คำพูดของผู้ใหญ่อ่ะมันน่าเชื่อถือ เขาคิดว่าเขาโตแล้วเขาน่าจะสอนได้ที่ดีให้เราใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยเถียงเขาแล้วทุกวันเนี้ย
แต่ก่อนนะทุกคนบอกซ้ายไปขวาบอกหน้าไปหลังจ้า
ใช่แต่ก่อนเคยเถียงกันกับพี่เพชรดี้บนรถด้วย เถียงแรงอ่ะจำได้ไหมที่เพชรดี้ไปส่งตรงห้าแยกลาดพร้าวอ่ะ ที่ฟอร์ดจะไปพัทยาไปหาพ่อไอ้พลอ่ะ จำไม่ได้แล้วมั้งแต่พอจำได้ แต่ไม่ต้องพูดถึงมันหรอก
เถียงว่าอะไรวะ
ที่ฟอร์ดแบบอะไรอ่ะฟอร์ดไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนตอนนั้นอ่ะแล้วก็ ทะเลาะกันอะไรเงี้ยพี่เพชรดี้ก็ขี่รถไปอะไรสักอย่าง แฟนน้องฟอร์ดน่ารัก แน่นอนเลยแล้ว ถ้ามินไม่ดีนะถ้าฟอร์ดอ่านขึ้นมาพี่เพชรดี้วีนเลยนะ อย่านะ
เม้นมาเลย
ผมไม่อ่านนะ
อยากด่าคนอยากด่าคน อยากด่าคน
พูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง FC
มันจะไม่ FC F หรอก มันเป็นเหมือนเป็นดารา
เอาก็เป็นแฟนดาราเนาะ
โอ้ยมานี่เลย มาแล้ว
หิวเลยน้องฟอร์ดกินพี่พี่ได้กินอร่อย
อุ้ยมันสุดยอดจริงนะมันอยู่หน้าบ้านแต่มันได้ยินเสียงเราเรียกมันวิ่งมามาหาแม่มาลูกมา มาหาพ่อมาดูพ่อหน่อยลูกมา
เออ
โชว์หน่อยโชว์หน้าหน่อย บ่
ดีปุ้ย
เอาเลย เอาเลย
โอ้ย คิดถึงพ่อไหมลูก
คิดถึงพ่อไหม <laughs> โอ้ยคิดถึงพ่อไปเลย แล้ว คิดถึงพ่อไหมลูกเรียกพ่อสิ
โอ้ยได้เยอะจัง
ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมาวิ่งไปไหนมา ไปไหนมา
อันยองค่ะดูจากเกาหลีค่ะโอ้ยวันนี้คนดู1,300เลยนะเยอะมาก
เหรอ
ใช่
คนดังไง
คนดังไงเป็นแฟนคนดังไงทำตัวลำบาก
อากรศรีเขาเป็นคนดังค่ะทุกคน
ต้อง PK บ่อยๆแล้วค่ะได้ครับไม่ต้อง PK บ่อยหรอกครับเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ด้วยกันแล้ว
มาเถอะรำคาญอีป้าข้างบ้านนะ
<laughs>
ชอบถาม
นี่ไงก็พี่แพรรี่มีงานวันที่20ไงฟอร์ดขึ้นไปพอดีอ่ะ เพราะฟอร์ดจะได้ไม่ต้องต่อรถไปเองได้มีคนไปรับเพราะของฟอร์ดเยอะ เอาของมาเยอะ
20งานอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
ใช่เห็นพี่ตาบอกฟอร์ดถามพี่ตาอยู่ว่าพี่แพรรี่ขึ้นมากรุงเทพอีกทีวันไหนครับ
นี่วันที่10นี้ก็มีไปถ่ายงานให้ลูกค้า
อ๋อเหรอ
ไปถ่ายคลิปถ่ายงานให้ลูกค้า
เอองั้นเลยฟอร์ด
มันนานนะดี
ถ้าขึ้น หรือว่าจะขึ้นไปเลยวะ
เออ
เพราะว่าฟอร์ดซื้อคอร์สไว้อ่ะ คอร์สออกกำลังกายเหลืออีก2
เออ
อาทิตย์พอดีอ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอก คนจะมาเขาก็มา คนจะไม่มาเขาก็ไม่มาคนเราอะ
ไม่มันจะได้ไม่เสียเงินฟรีไง สบาย เธอพาเขาไปเล่นฟิตเนสปะล่ะ
มันเป็นซื้อคงซื้อคอร์สซื้อ อยู่ให้ครบคอร์สไปก่อนไม่ต้องรีบมาหรอกเดี๋ยว20ค่อยมา
เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนวีนอยู่จะมีป้า ยังมีป้าวีนอีกทำไงอ่ะ
วีนอะไร
เนี่ยบอกว่าน้องฟอร์ดไปเลยเนี่ย
ไอ้เต้าไปเต้าไปเต้าไปตายไปไม่ใช่เรื่องของคนอื่นมันเป็นเรื่องของเราสองคนใครจะไปจะมาตอนไหนมันอยู่ที่เราสองคนไม่เกี่ยวกับคนอื่น
ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวบนเป็นหนึ่งอีกหนึ่ง status ห่างกัน10 วันเลยนะทุกคน ไม่ได้คุยกัน10 วันเลยนะ
อืม
พูดไงฉันทำยังไง
คุยกันเลยคุยเลยคุยเลยเลย
เก็บทุกโมเมนต์
คุยเลยเลย
อีก18 วินะครับ
นี่หอมดิ เอาหมดดิ
หนึ่ง
เอาที่โอ้ยอย่ากัดแม่ดิ เอออย่ากัดหูแม่ดิ
เนี่ยสุดท้าย
เนี่ยหูแม่เลยไง
สุดท้ายละ คำเดียวหมดเลย
มา อะไรจะไปเหยาะอะไรด้วยอ่ะ
หืม
มีของหวานกินหรือเปล่า
อะไรนะ
มีของหวานกินหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
เหรอมากินเราสิ
<laughs>
<laughs> อะไรอ่ะ เออ
ตลกไง
เออ
แล้วมันหวานจริงป่ะล่ะ
ก็ต้องมากินเองค่ะต้องมาลองชิมดู
อ่ะแล้วเธอกินลาหวานป่ะล่ะ
เออ
ฮะ
ขมขม
อันนี้พูดจริงแล้ว
อ่ะ
อันนี้พูดจริงแล้ว ดูไปแล้ว
อืมจบ หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มค่ะทุกคนอืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเรื่องจริง ฟอร์ดฉันเขิน แต่มาเขินอะไรโอ๊ย
อืม เออ นี่ไง ไปโป๊ก
อืม
อะไรกินอะไรขนาดนั้นล่ะเต็มปากเต็มคำอะไรขนาดนี้ กินให้มันดูแบบมี อะไรหน่อย อ่ะ กินคำใหญ่มาก
แหม ไม่อยากจะพูดทุกคนให้ปล่อยให้ทุกคนคิดไปเองไป
อ่ะทำไมฉันก็กินคำเล็กๆตลอดฉันเป็นคนกินน้อยกินเล็กกินเล็กกินน้อย
อืม มันเล็กขนาด
<laughs> นี่กันกินคำเล็กคำน้อยทุกคน
นี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ทุกคนฉันแพ้ผู้ชายเหรอเนี่ย
พี่ครับ เช็คบิลนะครับ
เออ ป๋า เช็คบิลละป๋าเช็คบิล
ป๋า
เช็คบิลเช็คบิล
ป๋าเช็คบิลแล้วหนึ่ง
ค่าเทรนเนอร์ที่บุรีรัมย์ถูกมาก
ครับเป็นไหม
อะไรนะ
ค่าเทรนเนอร์ที่บุรีรัมย์ถูกมาก
เหรอ
ที่กรุงเทพคอร์สละ10,000น่าเดี๋ยวฟอร์ด train ต่อให้พี่แพรรี่เลยเอาไหม
ไม่เอา
ที่บ้านมีเครื่องลู่วิ่งอยู่
ไม่เอาขี้เกียจแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้อ้วนมากแล้วตอนนี้ก็ คุมน้ำหนักมาได้ตั้งเยอะแล้ว
พอดีพอดีแหละ
ผอมมาก
ไป เดี๋ยวฟอร์ดจะลงไลฟ์แล้วนะ
ไม่ดี โอเคแค่นี้แหละจบจบบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เริบเริบเดี๋ยว